สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงนี่เองค่ะที่อาคารรัฐสภานะคะนั่นคือเหตุการณ์ที่เพื่อไทยแถลงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับอีก 6 พรรคการเมืองค่ะซึ่งนั่นก็คือพรรคชาติพัฒนากล้า
ค่ะ
พรรคประชาชาติค่ะพรรคเสรีรวมไทยแล้วก็พรรคเพื่อไทยรวมพลังแล้วก็พรรคสังคมใหม่รวมไปถึงพรรคท้องถิ่นไทยนะคะโดยยืนยันว่าได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็การที่แถลงวันนี้นะคะรวมวันนี้ได้ทั้งหมด228 เสียงค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะการแถลงข่าววันนี้หน้าตาโต๊ะแถลงอาจจะไม่แปลกค่ะแต่ว่าสถานที่แปลกนิดนึงเพราะว่าวันนี้ตั้งโต๊ะแถลงกันที่สภากันเลยทีเดียวโดยที่ไม่มีพรรคภูมิใจไทยที่เพิ่งจะแถลงใช่เพิ่งจะแถลงร่วมกันไปเมื่อวันที่
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ ค่ะ
7 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะมีหลายประเด็นที่น่าสนใจค่ะโดยเฉพาะการให้เหตุผลของพรรคร่วมจัดตั้งที่ตัดสินใจเดินทางสายเดียวกันในวันนี้ค่ะเริ่มจากพรรคชาติพัฒนากล้าคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภนะคะในนามหัวหน้าพรรคก็ระบุค่ะว่าพรรคมั่นใจในการนำรัฐบาลแล้วก็แก้วิกฤตเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยผ่านนโยบายที่เคยทำสำเร็จมาแล้วและก็เชื่อว่าจะเป็นการดึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนกลับมาว่าไทยเรานั้นมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนพรรคประชาชาติวันนี้ส่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะร่วมการแถลงด้วยนะคะแทนท่านประธานวันนอร์นั่นเองโดยบอกว่ายังคงยึดมั่นตามมติพรรคร่วมจัดตั้ง8พรรคเดิมค่ะที่ส่งไม้ต่อให้กับพรรคอันดับ2มาแล้วเพื่อไทยก็เลยมีความชอบธรรมในการรับหน้าที่เสนอนายกแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลค่ะแต่ดันให้สุดก็แค่พรรคอันดับ2นี้เท่านั้นนะเพราะว่าอันดับต่อจากนี้ไม่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วค่ะ
ค่ะ
ขณะที่คนเมื่อกี้นะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะปิดท้ายการแถลงด้วยการวิงวอนให้ประชาชนเข้าใจค่ะว่าเพื่อไทยมีความชอบธรรมในการเดินหน้าจัดตั้งครั้งนี้แล้วก็ระบุนะคะว่าตอนหาเสียงก็คือการหาเสียงค่ะไม่ใช่นโยบายพรรค
อื
สร้างความฮือฮาในโซเชียลจนถูกนำไปโค้ดคำพูดส่งต่อกันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวค่ะ
ม ค่ะ
และอย่างที่บอกค่ะช่วงที่พีคที่สุดของการแถลงวันนี้นะคะก็น่าจะอยู่ที่การตอบคำถามสื่อมวลชนของคุณภูมิธรรมเวชยชัยแล้วก็นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะหัวหน้าพรรคนั่นเองโดยคุณภูมิธรรมก็พูดถึงโจทย์ยากที่เพื่อไทยต้องเจอและก็ย้ำค่ะว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องพาชาติผ่านพ้นวิกฤตไปฟังเสียงคุณภูมิธรรมพร้อมกันค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เราเชื่อว่าวิกฤตการณ์ของประเทศครั้งนี้ เป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องการความร่วมมือและความสนับสนุนจากทุกพรรคทุกฝ่าย เรื่องที่บาดหมางใจกัน เรื่องที่มีความขัดแย้งกัน ถ้าคิดเรื่องใหญ่ของประเทศเรื่องเหล่านั้นเรื่องเล็กน้อยนะครับ ผ่านพ้นไปได้ อะไรที่พรรคเพื่อไทยหรือพรรคร่วมต่างๆ ได้กระทบกระทั่งต่อกัน หรือมีความรู้สึกที่ไม่สบายใจต่อกันเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องเล็ก สำหรับพรรคเพื่อไทยเรายินดีที่จะขอโทษกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นถ้ามันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหา แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราอยากได้ความร่วมมือเพื่อทำให้ประเทศพ้นวิกฤตนะครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นประเด็นสำคัญในวันนี้นะคะ ที่พรรคเพื่อไทยค่ะ
ค่ะ
พร้อมจะขอโทษขออภัยพรรคก้าวไกลค่ะ
อืม
คุณหมอชลน่านนะคะ ในฐานะหัวหน้าพรรคนะคะ ก็ยังยืนยันถึงความเป็นเอกภาพของพรรคโดยบอกว่าหนึ่งในกระบวนการนะคะที่ทำให้เพื่อไทยเหนียวแน่น นั่นก็คือเรื่องของการรับความคิดเห็นของสมาชิกมาโดยตลอด ล่าสุดก็คือการประชุมหารือที่พรรคเมื่อวานนี้ค่ะ ไปฟังเสียงของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกันค่ะ
นะครับเปิดอกเปิดใจกันอย่างเต็มที่นะครับฟังทุกส่วนฟังทุกเสียง ในทั้งบวกและลบ นะครับเท่าที่ฟังเนี่ยไม่มีสมาชิก หรือสสของเราท่านใดได้แสดง แนวคิดที่ไม่เห็นด้วยถึงขั้นที่จะต้อง กรณีถ้าย้ายขั้วนะครับก็มีแค่ห่วงใยข้อห่วงใยเหมือนกับประเด็นทั่วๆไปที่เราใช้เป็นแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้วอันนั้นมีนะครับมีข้อห่วงใยในตรงนั้น เพราะเขาดูเรื่องผลกระทบดูเรื่องของ สิ่งที่เราได้ประกาศเป็นสัญญาประชาคมไปอันนั้นมีข้อห่วงใยจริงนะครับในที่ประชุมแต่ถึงขนาดที่จะ เปลี่ยนฟากย้ายออกไปจากพรรคเนี่ย ตามที่เป็นข่าวเนี่ยถือไม่มีนะครับ ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยเป็นเอกภาพ
ค่ะแม้ว่าจะยืนยันหนักแน่นอย่างที่เห็นนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าคำตอบของคุณหมอชลน่านยังกว้างไปค่ะ ผู้สื่อข่าวก็เลยเจาะไปที่ท่าทีของคุณจตุรนต์ฉายแสงนะคะ ต่อการตัดสินใจของเพื่อไทยในครั้งนี้ คุณหมอชลน่านและคุณภูมิธรรมช่วยกันตอบ และให้คำตอบเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรไปฟังพร้อมกันค่ะ
ค่ะ
เราก็เพิ่งได้ทราบจากสื่อเช่นกัน ในมุมผมนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของเราไม่เคยมีการพูดคุยตรงนี้ แล้วสสเมื่อวานหลังจากประชุมแล้วเราก็นั่งปรึกษาหารือนั่งกินข้าวด้วยกันก็ไม่มีใครพูดเรื่องนี้นะครับ
ผมเรียนงี้ ผมเรียนงี้ วันจันทร์ตอนบ่ายโมงคุณจาตุรนต์ร่วมประชุมกับเราทั้งหมด ยังยืนยันสนับสนุนให้เราเดินแนวทางนี้ต่อไป เพื่อจะดึงให้เกิดการตั้งรัฐบาลที่จะแก้วิกฤตได้ เพราะนั้นเนี่ยหนึ่งคุณจาตุรนต์กับ24เนี่ย ต้องให้คุณจาตุรนต์บอก หรือคุณต้องไปสัมภาษณ์คุณจาตุรนต์ที่เป็นตัวเป็นๆบอกมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราก็ต้องแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าไม่มีปัญหานั้น เมื่อวานนี้เสียงที่ขึ้นมาชัดเจนว่าเป็นปัญหาเนี่ย มีอยู่เสียงสองเสียงเท่านั้นเองและทุกคนก็บอกว่าเข้าใจที่ผมบอกว่าทุกคนมีทั้งความเจ็บปวดมีทั้งอะไรหลายอย่างเพราะถ้าอยากให้สมบูรณ์เนี่ยถ้าเราไม่ได้มีกติกาอย่างที่เป็นอยู่ไม่มีตัวเลขทางการเมืองแบบนี้เนี่ยเราแก้ปัญหาได้แล้วเราไม่ได้อยากเดินมาสู่จุดนี้แต่เมื่อจุดนี้เป็นจุดวิกฤตและทำอะไรไม่ได้เนี่ยปัญหาที่เรากำลังทำเนี่ยคือการพยายามหาทางออกให้ประเทศ
เรื่องของคุณจตุรนต์ก็เป็นสิ่งที่หลายคนจับตามองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าการออกมาแสดงความเห็นไม่ใช่วันเดียว
อืม
ออกมาหลายวันแล้วก็ชี้ไปถึงใจดำเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในพรรคเพื่อไทยค่ะ และก่อนการที่จะมีการปิดการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ คุณหมอชลน่านค่ะอยากให้ความเห็นต่อนโยบายกัญชาด้วย ซึ่งก็มีนโยบายจากบางพรรคใน8พรรคร่วมในการจัดตั้งเดิมว่าจะพิจารณานำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติด ซึ่งอาจจะไม่สอดคล้องกับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยทำให้หลายฝ่ายแสดงความกังวลค่ะ ว่าจะเป็นปัญหาตามมาภายหลังได้ ไปฟังเสียงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกันอีกครั้งนึงค่ะ
เบื้องต้นที่เราได้พูดคุยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย บรรยากาศเป็นไปด้วยดีครับเขาอยู่บนพื้นฐานที่เป็นเหตุเป็นผลนะครับผมเชื่อว่า ตอนที่เรามาจัดทำรัฐบาลร่วมกันเนี่ย นโยบายเรื่องกัญชาจะออกมาที่เป็นประโยชน์นะครับและไม่มีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นเราเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ค่ะจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์อันนี้ก็ต้องมาถกกันภายหลัง แล้วก็มีการบอกว่าในเรื่องของการนำนโยบายของแต่ละพรรคนะคะ ก็ต้องแยกกันออกมาว่าจะเป็นในเรื่องของภาพรวมการจัดตั้งรัฐบาล หรือว่าจะเป็นของแต่ละพรรคกันแน่ค่ะ
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็พูดเหมือนยังไม่เต็มปากเต็มคำเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวขอรอดูในวันพรุ่งนี้ด้วย
ค่ะ